เขาเรียกว่าเป็นฝนสามร้อยปีจริงไหมคะอาจารย์
ก็ถ้าพูดถึงสามร้อยปีเราก็อาจจะมองว่าโอ้อีกสามร้อยปีถึงจะเกิดนะคือมันเป็นเรื่องของการเอาสถิตินะสถิติมาร้อยเรียงแล้วก็มีการวิเคราะห์อยู่หลายรูปแบบนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของทางวิชาการเวลาพวกเราจะใช้ในการออกแบบก็เออ
ค่ะ
คาบการเกิดย้อนกลับสามร้อยปีนะแต่ความเสียหายที่เกิดจากน้ำนะยี่สิบห้าปีนะครับถ้าพอจำได้ยี่สิบห้าปีที่แล้วเนี่ยครับน้ำก็ท่วมหาดใหญ่ในลักษณะนี้ประมาณสองเมตรนะครับแต่ว่าท่วมสั้นหน่อยก็สามวันนะแต่คราวนี้พอมาถึงปีนี้ยี่สิบห้าปีให้หลังนะครับมันท่วมมากกว่านั้นนะครับมากกว่านั้นเนื่องจากว่าเมืองขยายตัวก็แน่นอนนะครับไอ้การที่จะระบายน้ำลงได้ช้าลงทั้งๆที่เทียบวันนั้นกับวันนี้นะเรามีคลองรอหนึ่งถึงรอหกแล้วนะครับรอหนึ่งนะฮะแล้วก็รอสามที่ขยายตั้งแต่ในเมืองออกไปนะ
อืม
รอสองขยายในเมืองออกไปรอสามก็คอยรองรับรอสี่ห้าหกเอาน้ำลง
แบบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์คือเรามี
ลงทะเลสาบอ้าวนี่เลยครับดีเลยฮะเราน้ำลงทะเลสาบได้เร็วขึ้นนะฮะถ้าเทียบกับเมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้วนะฮะแต่ว่าเมืองเราก็ขยายขยายมาครอบคลุมหมดเลยเดิมนี่นะครับไอ้คลองรอหนึ่งนี่บอกว่า
ค่ะ
เอาน้ำลัดตัดออกไปก่อนที่จะเข้าเมืองฮะ
เมืองคือสีส้มๆตรงกลางนี้ก็คือแอ่งกระทะของหาดใหญ่
คาบสีส้มๆเป็นแอ่งกระทะแล้วเมืองก็ขยายตัวมาด้วยคำว่าเมืองขยายตัวนี่นะครับอันที่หนึ่งก็คือว่าเอ้าถมที่ทำศูนย์การค้าดีกว่า
อ่า
อ้าวถมที่ดินก็คือแก้มลิงหายไปนะครับไอ้ที่ที่ว่าเป็นแอ่งกระทะแอ่งเล็กแอ่งน้อยคอยเป็นแก้มลิงคอยซับน้ำไว้ด้วยก็ไม่มีที่ซับน้ำแล้วนะไม่มีฟองน้ำแล้วนะครับก็มีแต่ว่ามาเท่าไหร่ผ่านไปหมดเลยแต่คลองรอหนึ่งก็ทำหน้าที่นะทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับเรียกว่าพยายามเอาน้ำให้เข้าคลองคลองเตยฮะเข้าเข้าคลองรอสองเนี่ยนะครับคลองรอสองที่ปรับปรุงใหม่ให้ใหญ่ขึ้นเนี่ย
คือเรียกว่าเบี่ยงทางน้ำไม่ให้เข้าเมืองหาดใหญ่ก็คือจะเห็นว่าเมืองหาดใหญ่เป็นแอ่งตรงนี้เนี่ยเบี่ยงไปเลยเพื่อจะไปลง
ครับ ใช่ครับฮะเบี่ยงไปเลยนะ
ทะเลสาบสงขลาทีเดียวเลยใช่ไหมคะ
ครับเบี่ยงไปเลยแต่ปัญหาตอนนี้ก็คืออย่างที่เรียนน้ำทะเลหนุนสูงเอาไว้หลังวันที่ยี่สิบเก้าก่อนนะค่อยระบายได้ดียิ่งขึ้น